ตอนนี้น้องกำลังรอให้ทุกท่านเข้ามาให้ครบก่อนนะคะ
ครับ กราบลาอุปสมบทนะครับ วัดโพธารามนะครับผม อดีตที่ผ่าน ถ้า อดีตที่ผ่านมานะครับ ผมได้เคยกระทำการ ครับวันนี้ก็มากราบลาอุปสมบทนะครับ ในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ วัดโพธารามนะครับ บ้านเกิดของผม ก็ ถ้าในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผมได้เคย การล่วงเกินนะครับ คน ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกายทางวาจาหรือว่าทางใจนะครับ ผมขอกราบอโหสิกรรมด้วยนะครับ
อโหสิ อโหสิ
เชิญร่วมบุญนะครับในวันที่ 10 ธันวานะครับ ร่วมงานบวชของผมนะ เป็นวันดีๆ วันที่ ใครที่ ไม่มี ลูก ไม่มี หลานผู้ชายก็ จะได้ร่วมกันเกาะชายผ้าเหลืองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ รักผมเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับเหมือนพี่ น้องแล้วก็ วันนี้ก็ทำหน้าที่ ในสิ่งที่อยากทำมานานนะครับ หน้าที่ของการ เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวครับ อยากจะบวชให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็น พระราชกุศลให้กับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ จะตั้งใจ ปฏิบัติธรรมนะครับ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ตลอด 15 วัน แล้วก็พยายาม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้กับทุกคนด้วยนะครับ
สาธุ
เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปร่วมกับน้องกันนิดนึงนะคะ นะคะก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากนะคะที่ขึ้นมาเป็นสักขีพยานในการขอขมาลาบวชนะคะ ค่ะ เดี๋ยว ทางบ้านเพื่อนๆศิลปินเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมอบของขวัญให้กับ น้องกันกันนะคะ โอเคค่ะนะคะงั้นเดี๋ยว ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากนะคะ อันนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็น้องกันตั้งใจทำจริงๆนะคะตั้งใจที่จะขอขมาพวกเรานะคะ จากการกระทบกระทั่งกันมาทั้งที่ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะพวกเราหวังว่าน้องกันคงได้ก้าวเข้าร่มกาสาวพัสในครั้งนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรายังมีของขวัญจากบ้านเพื่อนศิลปินอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่บ้านแรกเลยนะคะเป็นบ้านน้องเพลิงนะคะใครที่กรี๊ดน้องเพลิงอยู่วันนี้มีบ้านน้องเพลิงมานะคะขอเรียนเชิญตัวแทนเลยค่ะ ใครที่กรี๊ดน้องเพลิงอยู่ตอนนี้เนี่ยบ้านน้องเพลิง มีแฟนเพจแล้วนะคะชื่อพลพรรคฉันรักคุณนะคะเป็นแฟนเพจนะเป็นภาษาไทยนะคะพลพรรคฉันรักคุณแล้วก็ มี IG ชื่อเพลิง _FC นะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะต่อไปขอเรียนเชิญ ตัวแทนบ้านพี่โน่ค่ะตัวแทนบ้านพี่โน่ นะคะ เป็นพี่ชายที่น่ารักกับน้องกันเสมอนะคะตัวแทนบ้านพี่โน่นะคะ พี่เก่งนะคะอันนี้ก็อยู่กันมา 5-6 ปีแล้วนะคะ โอเคนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้ต้องมีการของขวัญต้องมีการวิธีการใช้นิดนึงนะคะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นที่เพื่อนๆหามาให้นี่เป็นของที่มีคุณค่าทั้งนั้นเลยนะคะ บางอย่างก็มีอธิบายที่มาที่ไปกันนิดนึงนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่เก่งมากนะคะ ตัวแทนบ้านพี่โตโน่ค่ะ นะคะ แล้วก็อันดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญ บ้านน้องฤทธิ์นะคะ บ้านน้องฤทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนนะคะ ตัวแทนจากบ้านน้องฤทธิ์นะคะ คุณหมอเรืองฤทธิ์สิริพานิชของเรานะคะ เพื่อนรักเพื่อนซีนะคะ ว่าที่ค่ะ นะคะ ศิลปินเตือนว่าเป็นว่าที่คุณหมอ <laughs> เป็นว่าที่คุณหมออานะคะ ตัวแทนบ้านน้องฤทธิ์นะคะ ขึ้นมามอบของขวัญวันเกิดให้นะคะ อันนี้ยกทีมใหญ่มาเลย ต้องขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลาให้กับงานงานนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญบ้านน้องตั้มค่ะ น้องตั้มนะคะ ตัวแทนบ้านน้องตั้มนะคะ ตั้มวรานะคะ ดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ สายฮานะคะ ถ้าไม่มีน้องตั้มนี่ น้องกันคงจะต้องแต่งเป็นผู้หญิงไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มีน้องตั้มมาในรายการสี่โพธิ์ดำนะคะ นะคะ รับมอบของขวัญจากบ้านตั้มนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นบ้านที่ทรงซึ่งความแข็งแรงนะคะ ขอเชิญตัวแทนบ้านพี่ฮั่นค่ะนะคะ ตัวแทนบ้านพี่ฮั่นมาแล้ว โอ้โห ของนะคะ จะต้องไม่เหมือนใครนะคะ ถ้ามองไม่ผิดน่าจะเป็นผักอนามัยหรือเปล่า น่ารักมากเลยนะคะ นี่ตัวแทนบ้านพี่ฮั่นเดอะสตาร์นะคะ ปรบมือปรบมือมัวแต่ตะลึงในความอลังการของของขวัญอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ ต่อไปนะคะบ้านสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เจ้าของบ้านเล่นลอดลายมังกรอยู่อ๋อยังไม่สุดท้ายขอโทษทีค่ะนะคะ ขอเชิญเรียนเชิญตัวแทนบ้านน้องกั้งค่ะ น้องกั้งวรากร นะคะ นะคะน้องกั้งเนี่ยตอนนี้ก็คือแสดงละครเวทีเรื่องลอดลายมังกรอยู่ อันนี้พี่การยกนิ้วเลยบอกว่าเล่นละครดีมากนะคะ มีโอกาสต้องไปดูนะคะ โอเค โอเค ขอโทษที่อันนี้บ้านรองสุดท้ายนะคะ บ้านสุดท้ายค่ะ เป็นน้องซึ่งหล่อมากๆนะคะ ในบรรดาเดอะสตาร์นะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนบ้านน้องแกงส้มค่ะ บ้านน้องแกงนะคะ บ้านน้องแกง มีฮั่นก็ต้องมีแกงใช่ไหมคะ นะคะ ของขวัญน่ารักมากๆนะคะ ห่อด้วยโบสี earth tone นะคะ ก็น้องกันคะเดี๋ยวขอบคุณตัวแทนบ้านศิลปินสักนิดนึงนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผมตัวแทนบ้านศิลปินทุกคนนะครับก็ ขอบคุณที่รักกันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะเดอะสตาร์ของเราก็มีกันแค่นี้นะครับ ก็คงไม่มีอีกแล้วเดอะสตาร์ปีหน้านะครับก็ยังไงก็อยู่ในรุ่นนี้แหละ 12 ปีนะครับก็ขอให้ รักกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็วันไหนที่เรามีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกบ้านของบ้านกันได้นะครับผมยินดีช่วยเหลือเสมอครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องกันพักไปแต่งตัวหล่อๆออกมานะคะ เพื่อมา <laughs> นะคะโอเค อะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย ถ่ายเลยว่างั้น ไปซับหน้าก่อน ตากล้องบอกว่าเธอไม่หล่อไม่พอ ไปซับหน้าแป๊บนึงอ้าวทีมงานเตรียมเลยค่ะ ใครที่นั่น เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตน้องคนที่ต้องกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ถ่ายก่อนเนาะ ขออนุญาตพวกเราด้วยนะ ขออนุญาตพวกเราด้วยนะ เพราะว่า มีนัดสิ นะคะ น้อง อะไร ขอเชิญพี่อุหนึ่งท่านนะคะ พี่อุหนึ่งท่าน คุณสกายสองท่าน น้องกบนะคะ เฉพาะที่เอ่ยชื่อเนี่ยนะคะ ช่วยมาถ่ายรูปด้านหน้าก่อนนะคะ เพราะว่ามีธุระต้องรีบกลับนะคะ เอาใหม่นะ พี่อุหนึ่งท่านนะคะ คุณสกายสองท่าน คุณกบสองท่านนะคะ น้องกุ๊กสองท่านนะคะ น้องปายหนึ่งท่าน แล้วก็